สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์ซื้อฟืน คนที่รู้จักกันในอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันจะถูกกว่าตามร้านค้า หรือหรือหรือว่าตาม ในเมืองอะค่ะ ร้านค้าจะขายขายแพง แพงมาก แต่นี่เราซื้อคล้ายๆเขาตั้งบริษัทเล็กๆตามหมู่บ้านค่ะ ซื้อก็เขาเอารถมาส่งถึงที่เลยนี่ค่ะ ถูกมากถูกครึ่งต่อครึ่งของของร้านค้าไม้ในเมืองอะค่ะ เนี่ยกำลังถอยรถเข้ามา มาเลยมาเลยมาเลย นี่ค่ะ ฟืนเขาจะตัดเป็นเป็น ท่อนๆท่อนสั้นๆ เพื่อจะเข้า เตาเตาผิงได้ค่ะ กำลังถอยมา นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านชนบทค่ะ อยู่บนภูเขา ติดชายแดนฝรั่งเศสค่ะ เนี่ย ไอ้น้องน้องคนนี้เขาเขาเป็นเจ้าของค่ะ เป็นเจ้าของเอง ขายไม้เอง บ้านเขาก็อยู่ในชนหมู่บ้านเขาก็อยู่ในชนบทเหมือนกัน นี่ค่ะเขาเขาขับรถเองมาส่ง บ้านเขาก็ทำฟาร์มค่ะทำฟาร์มทำไร่ทำไร่ ข้าวโพดไร่ การเกษตรของสวิตอะค่ะเทลงมาเลย นี่ค่ะคันหนึ่ง เต็มคันรถค่ะ เพราะว่า อีกสองเดือนก็จะหมดหน้าหนาว ต้องต้องซื้อเยอะค่ะ อันนี้น่าจะพอถึงเดือนกุมภาค่ะ เพราะมีนาก็จะเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วอ้าวอ้าว นี่ค่ะ เต็มคันเลย เดี๋ยวเขาตัดท่อนเล็กๆ นี่เข้าเตาผิงได้ คันหนึ่งก็ นี่ค่ะ เต็มคัน สามเอ่อเต็มคันราคาสามร้อย สามร้อยหกหกสิบสวิสฟรังเงินเงินเอ่อ เงินสวิสค่ะ ถ้าเงินไทยก็ ก็หมื่นหมื่นหมื่นกว่านิดๆค่ะรถรถรถคันเนี้ยที่ที่คันแล้วก็ เดี๋ยวจะมีไม้ที่เป็นกล่องๆนี่ค่ะ ไม้ไม้เนี่ยที่เป็นกล่องๆเอ่อรวมด้วย หมื่นนิดๆค่ะ เงินเงินบาทไทยก็หมื่นกว่าๆเนี่ยท่อน ท่อนสั้นๆ แต่มันจำเป็นต้องซื้อนะ เพราะว่าไปซื้อที่ร้านซื้อสองสามรอบแล้วก็ ยังไม่พอ เพราะว่าวันหนึ่งต้อง ต้องจุดไฟหลายรอบเลย เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ติดลบทุกวัน มันก็จะ หนาวมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นดุ้นๆ ดุ้นๆเยอะเหมือนกัน ตัดเป็นท่อนๆ เล็กบ้างใหญ่บ้าง ให้เขาเทไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจ็บเก็บเข้าที่เขาทยอยเก็บแล้วทยอยใช้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมด นี่ค่ะหมู่บ้านในชนบทต้องใช้แบบนี้ ถ้าเกิดในเมืองเขาจะใช้เอ่อ มีมีเอ่อเขาจะมีเครื่อง เครื่องฮีตเตอร์มั้งเนาะที่เขาเรียกกัน แต่ชนบทเขาจะมีแบบนี้ค่ะ ที่แถวบ้านป้าทิพย์ อันนี้คืออ่า ไม้เล็กๆไอ้ที่เข้ามาอ่ะเป็นเป็น ก่อไฟมีมีเชื้อไฟแล้วก็เอาไม้เล็กๆวางก่อนค่ะ ค่อยเอา ไม้เป็นท่อนๆวาง นี่ค่ะ นับนับนับกล่องก่อนว่าครบไหม